บอลช้าง เอฟ เอ ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับ ระหว่างเจ้าบ้านนะครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดพบกับ เล่นมาเรียกได้ว่าน่าจะมีการ rotation กันพอสมควรนะครับสำหรับทั้งสองทีม ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วน line up นะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะครับมันมีทางปฏิภาณอุ่นโอมนะครับจับคู่กับกรวิทย์นามวิเศษนะครับตำรวจนครบาลดอนเมืองมาได้นะครับสามต่อศูนย์ เกมตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ หนองบัวพิชยะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับในชุดสีเขียวครับบุกจากขวาไปซ้าย
ทั้งคู่นี้ก็ไปเสียบอลแดนกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับ เมืองกาญจน์ลองยิงครับจังหวะนี้โอ้โหต้องเซฟครับ จังหวะยิงของอนุสรณ์ นี่ครับได้ยิงครับต้องปัดออกไปครับทางด้านของสุชิน
เป็นการออกแรงครั้งที่สองนะครับของทางสุชินนะครับ ฟ้องผู้ตัดสินนะครับว่าผู้เล่นของทางหนองบัวนี่ เข้ามาใกล้บอลเกินไปครับเปิดยาวอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้มีลุ้นด้วยครับมงลูกนี้ยังไงได้ประตูครับโอ้โห ขึ้นนำไปแล้วครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับจากทางยูรินะครับ
นาทียี่สิบหกครับเป็นยูริครับ ทำให้ทีมขึ้นนำแล้ว
สูงใหญ่กว่านะครับ
ดูครับจังหวะเปิดของสุชาวนะครับ ขึ้นเหนือกว่าผู้เล่นของหนองบัวพิชยะแล้วบอลตกพื้นครับมันทำให้กับทางด้าน สุชินนั้นรับยากครับแล้วก็ เสียบ เข้าไปครับลูกนี้ครับโอ้โหปัดแล้วนะครับแต่ปัดไม่อยู่ครับเข้าโกไปครับ
สุชินผู้รักษาประตูของหนองบัวก็พยายามแบบ นันทวัฒน์ ยังพลิกไม่ได้ครับคืนมาที่อิสริยะ เจอขวางอยู่ครับเล่นกับนันทวัฒน์ ยังฝ่าเข้าไปในเขตโทษได้นะครับนี่ครับพยายามจะเทิร์นหนีโอ้โหหลุดไปได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายมีโอกาสได้จบนะครับนันทวัฒน์แต่ยิงเบาเกินไปครับ
พาเข้าไปในกรอบเขตโทษครับหมุนหนึ่งครับแล้วก็หมุนสองรอบนะครับแต่จังหวะยิงนั้นเบาไปครับแล้วก็ไปเข้ามือ
มีโอกาสเข้าเขตโทษเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหต้องชมเลยครับ แนวรับของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด เปิดเข้ามาครับอิสริยะ พยายามจะหม่งเช็ดครับบอลแต่ก็ยังไม่เข้ากรอบนะครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมในครึ่งแรกไปเลยนะครับ
เนี่ยครับปีลัมดิยุบครับดาวซันโวของทีมครับยี่สิบประตูครับไปแล้วในฤดูกาลนี้ครับให้กับทางด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด
ครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับเปิดยาวเลยครับกรวิทย์ออกไปทางขวา เปิดกลับเข้ามาโอ้โหมงดักไว้ได้ครับแนวรับของหนองบัว เกือบไปเหมือนกันครับช่วงต้นครึ่งหลัง
ทักทายอย่างรวดเร็วครับทางด้านเมืองกาญจน์เกือบไปครับ
เดวิสันนะครับโยกเข้าในกับปฏิภาณ
บอล
ถือว่ามีความคล่องเลยครับปฏิภาณเปิดเข้าไปดียุบพักอกให้กับเพื่อนลูกนี้โอ้โหยิงออกไปครับ ว่าเป็นทางชาคริตนะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับปฏิภาณนั้นตักเข้าไปนะครับ พักให้ครับเป็นปาร์คนะครับที่มา สกัดไว้ได้นะครับดูครับ
ปฏิภาณ ให้กับดิยุบบีรัม เจาะตรงกลาง หนึ่งสอง ลูกนี้แหมจับบอลแรกไม่ดีครับ ปฏิภาณ เปิดกลับมายูริไม่ถึงบอลครับโอ้โหแม่จังหวะแบบนี้น่าได้ครับ
นะครับอดิศรก็พยายามบอกเพื่อนนะครับแหม จังหวะ ที่จะเปิดฟรีคิก ลูกนี้ครับ
อดิศรครับเล็งอยู่ครับนี่ครับจ่ายสั้นๆให้กับเดวิสันยิงเหินออกไปครับ โอ้เป็นโอกาสครั้งที่สองของเจ้าตัวครับในครึ่งหลังที่ยิงในลักษณะแบบนี้นะครับ
ยิงเลยนะครับไม่จับครับ บอลมันก็เหินข้ามออกไปเยอะครับ
โยกเข้าในอิสริยะเจาะให้กับเดวิสันล้มลงไปครับไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งครับอิสริยะเปิดกลับเข้ามาครับโอ้โห ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ เป็นทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเอาชนะหนองบัวพิชญเอฟซีไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครับสำหรับวันนี้นะครับการถ่ายทอดสดนะครับเราสองคนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณกฤษณะคุณ